อะไรแล้วะเนี่ยไอต้เอาต้นรไ่ัมา่นลแต่อเราเ็กมากมีัตนีก่ถ้าเทียบกับทีมที่ต้องการเป็นแชมป์ทีมที้แชมป์ในประเทศ่มีอไท ซึ่งกูเองก็ต้องตัดสินใจว่าจะเลือกซิมมอลสองเล็กบิชิเมนแบบโอแล้วมีคุณภาพแล้วมีโอกาสโลเซชั่นเล่นกับเล่นเนกันด์โลเทเชอรไปจนถึงการซ้อมกับเขาให้ลิกิเตอร์ส5มสิบห้าคนแล้วเราก็มีเยอะแยะไปหมด แล้วในที่สุดคนที่ไม่ได้ซ้อมก็จะกลายเป็นสร้างปัญหาให้กับทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราตัดสินใจว่าเราจะอยู่กันแค่ประมาณ21-22คนของเฟิร์สทีมเดิมหัวกกับอาคาเดมี่ที่จะขึ้นมาเพื่อในกรณีถุกเฉยอีกสี่คน เพราะฉะนั้นเราน่าจะมีอยู่ประมาณ27-28คนเราจะไม่มีมากกว่านี้เพราะฉะนั้นการดูแลสภาพร่างกายการมีวินัยในกาทำงานของผู้ชมเป็นหัวใจสำคัญแล้วก็พูดกันมันเป็นกติกาที่เรากำหนดกันคนใหม่ก็จะได้เข้าใจได้แต่ลวแม่ทั้าชนะโบนัสรูปประสานแต่ มันโดปนส์ตโนัสแต่ถ้าเสมอหรือแพ้ไม่นนโบนัสอีดออลมเียนโบนัสเป็นแชมป์ก็อย่างที่บอกหลังจากหัาภาษีอะไรแล้วก็ผู้เล่นกับสตาฟก็จะได้ไปทีึ่งหนึ่งราสเข้าสโมสรแค่ครึ้งหนึ่งหลังจากภาษีแล้วอันนี้เป็นกฎกติกาที่ีอรเ์ีมีอยู่อ่งน ทุกคนต้องมีความเป็นมืออาชีพที่คุณตัวเองก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจ เราก็จะรู้นะเราก็จะพูดกันชัดเจนว่าทุกอย่างในเรื่องเทคนิคฟุตบอลคือธรรมะไตรมาสต์โซคดทีมเส้นสีส่าสีสันแหวนสปอร์ตแอคติฟผู้ช่วยก็โคเพราะว่าดูเรื่องเกมรับเซตพีเกมรับกับตัวที่เรามของผู้ช่วยราหนีทามะก็เป็นเรื่องของเซตพีออฟเฟนซีก็เป็นผู้ช่วยมีนี่ดูเรื่องอนาลิซิสอันนี้เนี่ยอนาลิซิสนะถ้าเสือดูเรื่องยิมถ้าเสือิ้ You is my son. So I'm an academy director, so sometimes if you need fitness or anything with the B team or anything we can help out, just let us know, you know, we're here to help. So yeah, nice to meet you guys. ต่อไปก็แนะนำตัวพีรพลเริ่มจากจะตั้งทีมคือฤดูกาลนี้นลือปดินจะเป็นกัปตันต้นทีมีกัปตันนะครับรองกัปตันก็จะเป็นพี่แชมป์ไว้่กัปันนี้พี่แชมป์ไม่มาเพราะพี่แชมป์สองขีดพี่มพูดอีกทีเดี๋ยวแฟนบอลงงว่าใครไม่มาบ้างนะอ่า หมายเลขหนึ่งสิวรักษ์เทศสูงเนินไม่มาเพราะต่อไปหมายเลขสองสันสละไหประโคนสองี่หรจริงเบอร์สามธีรทรบุญมาทันพอ่านะแนะนำตดวายลเอนาลท่้ y o u f i r s t ิทิมครับก็สวัสดีทุกคนผมต้นเรอรดิมายเลขสต้นในเรือระดินนัมเ If you have anything any problem you can take, take a t a p i ต่อไปนี่ออเสีย้ไม่ต้องทาก็้ไม่ต้องทาก็ครับครัผมอ้าวรือไปใช้เล่นกองหน้าครับอยุยบสาครับอามกด้ ไม่เป็นครับไม่เป็นครับไม่เป็นนะไม่เลมพีสอะไรไม่เลมสอ้ามสุดไม่ายอ้านำเบิร์นำเบิร์ดน้ำเบรครับไปเล่เรแล้วไม่ไม่เมไม่ได้คืัครับชื่อมาร์คเพลระสรอนอะไรครับตำแหน่งตำแหน่งกองหน้าครับอายุ21เบอร์58สครับมินนี่วันเอสโอมาสุดรอมแล้ว <imitation> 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 Hello, my name is Monsana, striker, and uh, happy to be here. Uh, my name is Frank, I am 27 years and I am uh, be happy to hear, and I am a striker or winger. Hi guys, I'm uh, Goran Trausic, number 20. Uh, thank you for the way, how you welcomed me here. And I'm happy to be part of the WM United family. And I can say that I will give my best to, to help the team to win the, the, the trophy this year. Sawadee Krab. Everybody, I'm Vardhan You can call me Animal also. I'm 29, but I lose 44. I'm very happy to be here. Hi, I'm Max. ตอนชุดท uh, <90? S 3> ี <wann S 1> ่บนครับกองกลางครับอายุ30ครบสวัสดีครับสวัสดีครับผมโจนัทลพบนครับตำแหน่งผู้รักษาประตูเบอร์59อายุ22ครับสวัสดีครับแบงค์สุภัสครับ อายุ20ครับเบอร์54ครับกองหน้าครับสวัสดีครับ m y n a m e i s Bank ครับเ0 years เจ d โรวครับแล้วก็เฟสไปเลแล้วก็ไม่รู้อะไรสวัสดีครับผมปังอิลฟานดอโลครับอายุ21ครับเบอร์62ครับตำแหน่งมิดฟิล์ครับสวัสดีครับผม นับนึกษาตนจำมรัสมีครับผมยาวนะจะเป็ัครับเบอร์อะไรเซเบอร์อะไรเบอร์หครับสวัสดีครับชื่อเบคานดนขาสาดครับตำแหน่งแบขวาครับอายุ20ครับเบอร์หกสิบเดีครับผมโยมไทยสายสมุทรครับเบอร์สามครับอายุสามสิบเอ็ดตำแหน่งกองอ่ะเปันเจ้าวีเฟนเดอร์จนม่ กำักูแข่งเลสวัสดีครับแบงค์ชิติพารครับเออเบอร์สิี่ครับเล่นกองหลังปนแบงค์เป็นเนินน้ำมันบุญไม่ได้คิรัตนากร Uh, number eight, eight. My name is My name is I'm number 88 and I'm a defender. <laughs> my name is Max, I'm 27 and I'm a defender. <laughs> uh, uh, my name is Revin yeah, Sulaka and I am uh, 30 years old, I have number 22 and I'm a defender. สวัสดีครับผมกล้องนะครับอายุ3ามปีครับ My name is j o s e from Brazil, p h y s i o i s Half Thai Half Brazil สวัสดีค่ะวินิลค่ะอายุ3ามปีนักเรียน้ามาัครับสวัสดีครับโมดครับ Senior Manager ครับสวัสดีครับตองครับิ p โอครับอายุสามสองครับ Uh, I'm 29 years old. Thank you, fitness coach. Thank you. Hello, I'm Mine. Uh, I, will do my, I will do my best for the team. I'm not afraid of frog. I'm not afraid of frog. Thank you. I'm Nick Wawe. I'm not afraid of frog. Sorry, I, I, I'm not I'm only three months. Thank you. จ so it. ่ายนะครับเฉลิมชายิีเซอร์พงนะครับล่ามภาษาญี่ปุ่นทีมครับสวัสดีครับปอนตามัครับ I love b u r i g a m I love b u r i g a m my head coach my name is Ishi call Masa มาซ <Mas> า <a. S 2> please thank you <laughs> เฮ้ยก็เราจะเริ่มซ้อมทุกวันจากนี้ไปเราจะเริ่มสตาร์ทห้าโมงเย็นทุกวันนะแล้วก็เป็นไปตามโปรแกรมที่บริษัทรากานะไอ้นี่ก็อะไรเนี่ยเงินโบนัสแชมป์กับิโบนัสห้าโมงเย็น ที่ติดติดมานค่ะที่ยัไม่คนที่ไ่อยู่ก็เดี๋ยวเจ้าว่าเจ้าบอกว่าค่อยใจหลังซ้อมดีกว่าเพราะว่าไม่มีที่เก็บเนินอมันไม่มีที่ล็อกไม่มีที่ล็อกอีหลังไหมทีหลังแล้วถ้ามันเก็บไม่เองไม่เป็นก็ให้มันตายเลยถ้ามันเก็บไม่เองไม่เป็นก็ให้มันตายเลยแล้วก็ให้ไปให้มันเสร็จพี่เก็บไหม ไม่อยากได้ก็เดี๋ยวเขาให้ฝากเพราะว่้เลยให้เปิดได้เลยได้เลยครับไอเจใี้เจียวมก่อนโจนาต์โอ้โจนัต์ไม่ได้โจนัตไม่เก็บโจ้าไม้เก็บเอ็งทูเอ็งทูเองคูอุ้ม

เงินแต่งงานเงินแต่งงาน,งงานโยใช้เงินเป็นแร่ใช้เงินเป็นหอไ2โยสองตัวี่โควิดพี่แชมป์เกี่ยวอะไรกันชอปชอจัการให้หน่้าพัสดุโจเซ่สายอย่างนี้โบพยาบาลพิเนต คนขับรถคนขับรถเดี๋ยวเอาไปให้เอาจอบคนขับรถกล้องหมดไอนี่ไอเดี๋ยวนี่โอนนะ